แนะนำการเดินทางจากกรุงเทพไปศรีราชาและแหลมฉบัง โดยรถบัส ให้บริการโดยบริษัทศรีราชาทัวร์ ขาไปจากกรุงเทพไปศรีราชาและแหลมฉบัง รถออกจากสถานีขนส่งเอกมัย ช่องที่ 21 รอบแรก เวลา 6 นาฬิกา รอบที่ 2 ออกเวลา 7 นาฬิกา รอบที่ 3 ออกเวลา 8 นาฬิกา และรอบสุดท้าย ออกเวลา 19 นาฬิกา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตารางที่แสดงอยู่บนหน้าจอ แล้วไปต่อกันที่ข้อมูลขากลับค่ะ ขากลับจากศรีราชาและแหลมฉบัง ไปกรุงเทพมหานคร ขึ้นรถที่แยกเซนต์ปอน แยกเข้าถนน 9 กิโล ใกล้ๆตึกคอมศรีราชา รอบแรก ออกเวลา 9 นาฬิกา 10 นาที รอบที่ 2 ออกเวลา 10 นาฬิกา 10 นาที รอบที่ 3 ออกเวลา 12 นาฬิกา 10 นาที และรอบสุดท้าย ออกเวลา 17 นาฬิกา 40 นาที ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตารางที่แสดงอยู่บนหน้าจอ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ GoGoTown เว็บไซต์รวบรวมการเดินทางสำหรับคุณ